สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง.
เพิ่นเอาน้องเด้อพี่น้อง
เบิ่งแน่ เบิ่ง
เอาน้อง อันเอาน้อง สบายดีป้าลุง อันนี้กะเว้าใส่หมาใส่เร็ว สบายดีป้าลุงเนาะ สบายดีป้าลุง อยู่นำเอื้อยเด้อ อยู่นำอ้าย
เพิ่นอยู่นำน้องบอง ยิ้มยิ้ม.
อยู่นำเอื้อยบ่ เนาะ อยากลุกแล้วนี่ นอนตื่นแล้วอยากลุกแล้วนี่
เอื้อยบ่เอาลูก เอื้อยบ่เอาลูก แล้วเพิ่นกะ เฮาเพิ่นสิจับเฮ็ดคืออยากลุกนี่แหละ เพิ่นกะยิ้มแหละ บัดเฮาออกจากเพิ่นแล้วกะหน้าบูด.
นั่นๆๆ มันอยากลุกอะน่ะ มันอยากลุก อ้าย หมาน้อยอันนี้อยากลุกบ่ อ้นน้อยเด้อ เฮ็ดกินใส่อ้นน้อยเด้อ มาอยู่ล้อบ่ซะ อยู่ล้อกลมๆ เนาะ อยู่ล้อกลมๆ มา มา อ้าว เอาอยู่ล้อแล้วบัดนี้ เล่นกับน้องเด้อ บ่ เล่นกับน้องเด้อ คันไห้เด้อจั่งเอิ้นเด้อ อยู่กับเอื้อยเด้อลูกเด้อ เมฆเอ้ย โอ้ อยากให้อุ้มแล้วนะ อยู่บ่เด้ แม่สิไปเฮ็ดเวียก แม่สิไปเฮ็ดแนวกินลูก เอาพี่น้อง มาอันเบิ่งทางนี้
สบายดีพี่น้อง
ซอยสิลาบเป็ดเนาะ น้องเมฆก็ออกมานอก
เด้อมา
สบายดีพี่น้อง
อันนี้ขาสับมันอด ซี้นเอามาพี่
มันตื่นแล้ว มันตื่นแล้ว มันยันไป มันเลิศเลย อยู่แบบนี้เจ้า
ยังผงเจ้าหลาย
ไปอาบน้ำเลย
นั่นแหละ
ยังบ่ได้อาบน้ำเหมือนกัน
ยังบ่มีไผอาบดอก
เราอาบแล้วได
ฮะ
เราอาบแล้ว โอ้ โอ้ คือแต่เช้าแท้ตัวน่ะ
เช้าแท้เพิ่น
อ้าว มื้อนี้เนาะ เช้าเช้าเช้าคู่
ห้องเฮือนก็ต้องเฮ็ดงามไว้ก่อนนะเด้
มีคำว่าผู้แรกตื่นอาบน้ำนอนพักผ่อนนะ
บ่าวนี่โอเค โอ้ย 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 อายเนาะ เป็นกันเองแหละ
เป็นหยัง
ว่าพูดผัวเมียแล้วมันบ่ได้อาย เป็นกันเองแหละ
เอาอายเพียงผัวเมียกัน
แบบเขาสิย่อเสาเลยเด้อ ตื่นนอนมาฟ้าวนะ แค่ส่งเสื้อผ้าก็แล่นเข้าห้องน้ำลืมแพ้ ย่างออกมา โอ้ย แต่จะเป็นพิลึกจะมีคนเลยว่ะ
นั่น โอ้
ลิ้นผู้เดียว
นั่น เบรก เบรก เบรกทางนั้น เสพแล้ว ทางนั้นเสพแล้ว
เมฆ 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 เอิ้นชื่อเจ้าของ
เบรก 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 เมฆ
ถืกเลขบ่ถืกสองงวดแล้ว ถืกเลขสองงวด ถืกสองงวด
อันถืกน้อยก็ได้ก็บ่ถืก
ฟังเลขไทยนะ พันคัก ก็ยังแปลบ่เอา เราแปลให้ก็ยังบ่เอา
เราว่าเราฟันตัวนี้สิซื้อเลขหยัง
พันเฮือนนางอ้นนี่แหละข่อยนะ จักเลยเลขเวียดนี่ เขาบ่ฮู้นะสิซื้อเลขเวียดนี่
สั่งเอาเลยค่ะ
เอา 6 โมงบ่ 5 โมง 6 โมงเนาะอ้นเนาะ
โอ้ย
วานนี่ข่อยมักท้ายแปลกแล้ว ข่อยจังเอานะ สิ้นแล้ว
ใส่ก้นมันตัวหนึ่ง
อันนี้ เออ นี่แหละเครื่องในมันนะมา
นี่เนาะ เขาเฮ็ดแล้ว แต่พอดีกินเลยนี่นะ เบิ่งผักเลย
เนาะ
ข้าวเขานึ่งหลายอยู่ติ
เอาเงินผมมานำ มาไหมหมดจ้ะ
ข้าวมาบ่
บ่ บ่าวกระโตดก็กำลังสิมา เพิ่นมาแล้ว
แล้วแล้วเวียก
เวียกมาแล้วแล้ว แต่เขาหาก็สิมา
เวียกแล้ว
เวียกแล้วแล้ว
เอ้ย เอ้ย
เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่น โอ้ย
พี่ มาพี่
เมฆเอ้ย
โอ้ยนะ เดี๋ยว พี่ พี่ เดี๋ยว เอ้ย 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 เอ้ย
ยังมีข้าวเปลือกอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
เอ้ย เด้อ อันเด้อ
น้องเมฆเอ้ย มันหิวนมบ่น่ะ
มาแม่ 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 ไป ไป ไป
มันฮ้อน เฮาฮ้อนบ่
ไป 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 เออ ไปลูกไป โอ้ย อยากให้อุ้ม อยากให้อุ้ม
กินซานะก็ สมุนไพร ลุกมานั่นไปกินซาในพวกเจ้าด้วยจ้ะ บ่ได้กินบ่ ซา
ซามัน
ซาแนวมันธรรมชาติ แนวมันดี แต่กินนะข่อย บ่กินซาก็กินน้ำขิง มันจะลุกมายามมื้อเช้า
เอาไปล้างก่อน
มันยังมี
ตัวนี้ข่อยสิขอปิ้งแล้ว ก้นกับหัวนี่
บีมัน โอ้ เสียดายบีเด้ มีบีเทียมบ่
มี มี
เออ ทาเลย
ทาบีเทียม
เออ ทาบีเทียมเอา
เขาเอาหยังเฮ็ดบีเทียม
เอาแนวขมๆ เลย
คำตอบ
ตอบก็ได้
คำตอบ
มาแล้ว เอาเลือดเต็มๆ ก็เอาแนวขมๆ มันจั่งขม โอ้โห เอาหยัง เอาแนวขมๆ
อย่าแล้วบ่ถามแล้ว
จะสิถามจ้ะ
เอาเครือเขางอข่อยว่า เอาสิใส่เนาะ แม่นบ่ ยากินเด้อ
มันขม มันบ่ได้ออกหวานๆ ได้ มันขม มันออกหวานๆ
ยากินิน ยากินิน
เขาก็ เขามีแนวเฮ็ดอะเนาะ
แมงดาเห็นบ่เนาะ เขามีหัวเชื้อนำเนาะ มีแท้แน่ เขาก็ผสมกัน หัวเชื้อมันเด้
ซื้อแมงดามาสามตัว คิวตัวเดียว
แมงดาก็แซ่บ แมงดาไข่แห้งแซ่บเลย
ต้นแมงแคงน่ะก็ตายซับ
ของข่อยเด้
ยังของเจ้า
ยังอยู่ใด
ตายไปแล้ว
หักลิบโลลิบโลอยู่
น้ำล้นแล้ว น้ำล้นแล้ว
เขาว่าแล้ว เขาเปิดน้ำ น้ำมันบ่ได้ไปพุ้น
นั่นแหละ มันมา
โอ้น อัดน้ำไป อัดน้ำไปทางนี้โอน
ไปแล้ว
ไปที่เขาเห็ดอยู่
บ่ มันไปค่อยๆ เอาอยู่ที่นี่นะ
ค่อยแหละ เขาไปอัดอัดมาอ่าง
เขาไปอัดติ เด้แห้งมาเด้ เด้ สัตว์จวดมันแค้นมันฉีดนะ
เออ มันมาทางนี้หลายเนาะ เอาบ่มีดอก โอ้ย
พี่แม่มันเว้า
ได้ยินแต่เสียงมันผู้เดียวอยู่นะ
แต่ดึกๆ กูได้คนเว้าน่ะ ว่าอ้าอ้าอยู่
เบิ้ลข่อยก็แนวนี้แหละ
วาบวาบ
มันฟ้องก่อน มันเบิ่งมันจะเฮ็ดหยังกะอย่าง มันเบิ่งเขาเทื่อเดียวมันเฮ็ดเป็นเบิด มันตกว่า
ฟ้อง
เฮ็ดหยังเป็นเบิด
มันเฮียนเลข
เฮ็ดก็ได้อีก เฮียนหนังสือคนบอก
เออ
เขาจะบ่มีเงินสนับสนุนมันซื่อ
มันเฮ็ดเวียกในการได้ใจผู้ใหญ่ ข้าวยังแรงไปเฮ็ดนำ อยากเฮ็ดนี่ไปถามหามัน มันก็ได้ว้าวเนาะ มันเป็นมันก็บอกแต่มันเป็น
อย่ายกขึ้นสูงได้ย้าน
โอ้ ยังอยู่ในสิ่ง หลายอันนี้สิเนาะ ตามใน
เอาตัวมันเฮ็ดเป็นบ่เป็นอยู่ซั่นน่ะ
เอาไปแลกนะ
เป็ดตัวบักใหญ่
ฮะ
มันบ่ได้ซ้ำหน้า มีแต่ไปลูกไปลูกมันให้เอาเฮ็ดไว้
ลาบชามบักใหญ่
แป้งรถแป้งล่างคือกัน แป้งหมด พอมันยังให้ไปเฮ็ดตั้งอยู่ ตะกี้จะเอาไปอยู่นำคนเต็มไป มันบ่ไป ไปมันบ่อยู่นำของมันนี่นะ มันเป็นแนวมันบ่เข้ากัน
พ่อก็ฮักลูกแล้วแม่เอ้ย เขาบ่ได้เลี้ยงเจ้าก็ได้ เจ้าบ่เข้าใจความหมาย เขาบ่ได้เลี้ยงเนาะน้าสาว
แม่น
ลูกเฮาแล้วบ่อยู่นำเฮา บ่ติดเฮาแหละ เฮาบ่ได้เลี้ยงมันกับเรา สอนผู้หญิง
เอ้า ลูก
โอ้ย โอ้ย ตกใจเด้ หันมาบ่เห็นลูกเลย เอาลูกเพิ่นบอก โอ้ย อยู่นำแม่เฒ่าจีดพุ่น
ไปกันบ่
ไปแต่โดนเลย แต่ตอนมันแอะแอะอะอะ แล้วอุ้มไปโลด ใส่มันบ่นะฮะ
คนแรกสักที
มา มา สิซอย สิซอย
ບໍ່ໄດ້ຂໍລະນ້ອງເດີ ພັນກໍໄດ້.
ໂອ້ ຄັກເນາະ ຂຽງຫັ້ນນະ.
20,000 ກີບເດ້ໂອ້ຍ.
ບໍ່?
ຊື້ຢູ່ອັນຕະຫຼາດດົງ ລືມຊື້ເອົາມາເຜື່ອນາງອ້ນເນາະ.
ເອີ ຄັກເລີຍ.
20,000 ເອົາຊະ 20,000 ໂຕ່ງຢູ່.
ຂຽງເຮົາຄືຂຽງຂອງເຮົາໄປແປ
ເພິ່ນຈະໄດ້ຂຽງໃຫຍ່ ມົນໆໃຫຍ່ໆ ມາໄວ້ພັນກະດູກນີ້.
ແມ່ນລະ.
ບໍ່ໄດ້ແລ້ວຂຽງເລີຍ.
ນ້ອຍໆ ສ່ຳນີ້ເອົາໄວ້ຊອຍ.
ຂຽງໃຫຍ່ໆ ມົນໆ
ເອົາໄວ້ສັບກະດູກ ສັບກະດູກ.
ອ້ນ ເຈົ້າລ້າງມືແລ້ວອ້ນ ເອົານ້ຳເຢັນມາສູ່ກິນແດ່ໄປ ກິນນ້ຳ.
ນ້ຳເຢັນໃນຕູ້.
ພໍແຫ້ງ ລຸກມາກິນນ້ຳຊາ ກິນກາເຟ.
ເປັນແຕ່ນ້ຳເນາະ.
ເອີ ຂ້ອຍຢາກກິນແຕ່ນ້ຳເດ້ ຄັນລຸກໄປວ່າເມື່ອຍນະ.
ລົດຫຸ່ນເດ້ ກິນແຕ່ນ້ຳແລ້ວບໍ່ກິນເຂົ້າ.
ໂອ້ໂຫ ມັນໂຢໂຍ່ເດີເຈົ້າເດີ ມັນຫ່ຽວ. ຖ້າແກ່ແຄ່ເຮົາເຖົ້າແລ້ວ ມັນຈ່ອຍກໍບໍ່ງາມອີກໃດ ນັ້ນມັນ ພໍກໍຫ່ຽວລົງ.
ຂ້ອຍບໍ່ຢາກໃຫ້ພຸງຫຼາຍເທົ່ານັ້ນ.
ເອີ ມີແຕ່ພຸງຢ່າງດຽວ ຂ້ອຍຢາກໃຫ້ລົງນະ ຢ່າງອື່ນທີ່ມາລະຂຶ້ນລົດແຂນຂາ.
ເອີຍ ໝໍຄົນມັນຊິເອົາໄປລົງ.
ໃຫ້ຂາກັບກົ້ນລົງ.
ຈະໃສ່ຫຍັງລະແມ່ຢູ່ນີ້?
ໃສ່ຄົບໝົດແຫຼະ ເກືອ ແປ້ງນົວ ສົ້ມ ວັນບໍ່ໄດ້ໃສ່ແຕ່ໝາກເລັ່ນ ນ້ຳກໍໃສ່ແລ້ວ
ແລ້ວມັນຊິເປັນ
ໃສ່ແລ້ວ ຫົວສີໄຄ ຫົວຂ່າໃສ່ໝົດແລ້ວ ຍັງບໍ່ໄດ້ໃສ່ແຕ່ໝາກເຂືອ.
ດຽວ ດຽວ ດຽວ.
ດູດລົງໝໍ້ໂລດ.
ໃສ່ແລ້ວ.
ເຕັມໆ ໄປອາບນ້ຳເອົາ.
ແຕ່ດອກ ຍັງບໍ່ທັນມີໃຜອາບນ້ຳເນາະ.
ຍັງໃດ.
ບໍ່ພັນນີ້ມັນກະບໍ່ໄດ້ເນາະ. ເອົ້າ ຕາເມກເອີຍ ລາປ້າລຸງຊະລູກ. ລາໄປກ່ອນເດີ
ລາໄປກ່ອນຈ້າ ຂອບໃຈເດີ ຕິດຕາມຊ່ອງໄມຈີຂອງແອແດ່ເດີ.
ຂອບຄຸນນະຈ້າ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຊ່ອງລຸງນະພາສາວເຊໂນຈ້າ. ຊ່ອຍກັນເຮັດກັບເຂົ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງ ສາລະວົນຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເອົາຫຼານອັນນີ້ ຫຼານອັນນີ້.